สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับคุณ Kruaiw เหมือนเดิมนะคะ ในคลิปเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆ ค่ะ พบกันวันนี้นะคะ คุณ Kruaiw ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหนังสือเรียนนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือเรียนขึ้นมา แล้วก็เตรียมดินสอยางลบ แล้วก็สี เตรียมขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆเตรียมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเปิดมา หน่วยที่สิบนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับประเทศไทยที่รักนะคะ ประเทศไทยก็คือประเทศที่เราอยู่อาศัยนะคะ ประเทศที่เราอยู่นี่เองนะคะ ก็คือประเทศไทย ค่ะ เพลงชาติไทยและธงชาติไทยก็เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ทุกคนต้องร่วมใจกันร้องเพลงชาติให้ได้นะคะ และเวลาที่เด็กๆร้องเพลงชาติหรือได้ยินเพลงชาตินะคะ เราต้องยืนตัวตรง มือแนบลำตัวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักกับความหมายของธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยจะมีทั้งหมดอยู่สามสีนะคะ มีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีแดงคือชาติ สีขาว ศาสนา และสีน้ำเงิน พระมหากษัตริย์นะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเคยเห็นธงชาติใช่ไหมคะ เวลาที่เด็กๆมาโรงเรียน เวลา แปดนาฬิกา แปดโมงเช้านะคะ เราก็จะเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ เด็กๆ แล้วก็ร้องเพลงชาติพร้อมกันเสียงดังๆใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณ Kruaiw ก็มีกิจกรรมมาฝากให้เด็กๆได้ทำเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ เรามาดูกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูก ทับภาพที่สัมพันธ์กับหัวข้อที่กำหนดให้นะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ เพลงชาติไทยเกี่ยวข้องกับสิ่งใดนะคะ จะมีรูปภาพให้เด็กๆเลือกนะคะ ก็จะมีแผนที่ประเทศไทย แล้วก็ธงชาติ ต้นไม้ แล้วก็มีเด็กนะคะกำลังแย่งของเล่นกัน อ่ะเด็กๆคะเห็นไหมเพลงชาติไทยเกี่ยวข้องกับธงชาติใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ลงไปในรูปธงชาติไทย และก็ รูปแผนที่นะคะ ต่อไปหัวข้อที่สอง ธงชาติไทยมีทั้งหมดสามสี มีสีอะไรบ้างคะ คุณ Kruaiw ได้บอกเด็กๆไปแล้ว ว่าธงชาติไทยมีทั้งหมดสามสี สีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆจำได้นะคะ เรามาทำเครื่องหมายถูกทับสีของธงชาติไทยเลยนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีอะไรคะ อีกหนึ่งสี เด็กๆจำได้ไหม ค่ะ ถ้าจำได้ เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปให้ครบทั้งสามสีนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมที่สอง กิจกรรมที่สอง ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูก ทับภาพนาฬิกา ที่แสดงเวลาเคารพธงชาติ และก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะ จะมีนาฬิกาทั้งหมดสี่เรือน อ่า เวลาที่เราเคารพธงชาตินะคะ ก็คือเวลา แปดนาฬิกา แปดโมงเช้านะคะ เข็มสั้นจะชี้เลขแปด เข็มยาวชี้เลขสิบสองนะคะ ค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่านาฬิการูปไหนที่ตรงตามที่คุณ Kruaiw บอก เด็กๆก็หยิบดินสอขึ้นมาทำเครื่องหมายถูก แล้วก็หยิบสีขึ้นมาระบายนะคะ ระบายให้สวยงาม ไม่ออกนอกเส้น แล้วก็ไม่ระบายสีตัดกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ค่ะ กิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆระบายสีธงชาติไทยให้ถูกต้อง อ่า เห็นไหมคะ ในกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะมีธงชาติไทยมาให้เด็กๆระบายสี อ่า เห็นไหมเอ่ย สีแรกก็จะเป็นสีแดง เด็กๆก็หยิบสีแดงขึ้นมา ระบายแถบสีแรกนะคะ สีขาว สีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีแดง อ่า เห็นไหมตัวอย่างก็มีนะคะ ตัวอย่างสีที่กำหนดให้อยู่ฝั่งซ้ายมือ อ่า เด็กๆหยิบสีขึ้นมาตามที่เขาบอกเลยนะคะ แล้วก็ระบายให้สวยๆ ไม่ออกนอกเส้น และก็ไม่ระบายสีตัดกันนะคะ ค่ะเด็กๆคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kruaiw ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ในไลน์ส่วนตัวนะคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kruaiw ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ